สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ คลิปหวยสุดใจพารวยค่ะงวดก่อนเพิ่นถูก หกสองเดือนสกาวก็ถูกน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะได้มาแล้วแต่โทรหาเพิ่นยังบ่รับสายสุดใจพารวย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หมู่บ้านนี่ก็ ลด ไอ้บำรุงสายตาไปสี่ร้อยวันเกิดแม่น้องคำแพงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ครีมพันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะวันเกิดแม่น้องคำแพงค่ะ ก็ได้ได้ลดราคา ไปเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็ขึ้นราคาปกติรอชมนาทีทองนะคะ เอ่ออีกไม่หน่อยอีกไม่นานก็ วันเกิดพระหัส วันเกิดพระหัสเดือนธันวาค่ะ ปลายเดือนธันวา สิวันไหนนั่นค่อยติดตามค่ะ ค่อยติดตามนะคะ สิหาข้อมูล ของ สุดใจพารวยเนาะเนาะ หาข้อมูลสุดใจพารวย เพิ่นบ่ว่างว่ะ เออเนาะ น่าจะบ่ว่างเฮาไปเบิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าทำคลิปหรืออันนั้นสูตรหวยบุนี่ หรือคิดค้นสูตรหวยมั้นี่ค่ะ สุดใจพารวย อันนี้มาแล้ว เกียบ อัน
จ้า
อันนั้นเลขได้ตามอยู่ในอันอันนั้นบ่ตามอยู่ในกลุ่มนั่นบ่ งวดก่อนหกสองงวดก่อนหกสองตัวเดียวบ่
แม่นจ้ะ
ฮะ
แม่นอันนี้อันนี้ชุดตัดออกมาแม่แม่ป้าตัดอันชุดตัดออกมาจากอันชุดเต็ม
บ่ นี่บ่ อ๋อชุดเต็มก็มีอันนี้คือคัดแล้วตัดแล้ว
แม่นจ้ะ แม่นค่ะชุดเต็มมันมีอยู่หกคู่
งวดหนึ่งกันยาดิ งวดหนึ่งกันยาถูกอยู่บ่ถูกตัวใด
หนึ่งกัน
หกสองบ่ หกสอง
หนึ่งกันยาเด้อเด้อแม่ป้า
หนึ่งกันยาหก
อัน
ที่ว่องไวหกสอง
หนึ่งกันยาอันนี้มันเป็นมันเป็นอันสิบหกกันยาแม่ป้า
บน โอ้สิบหกกันยาเออเออมันออกหกสอง
อ่าสิบหกกันยาน่ะเขาบนหกสอง
อืมบัดนี้ตุลาก็มาเข้า หกสองแต่ว่าเป็น
กัน
สองหก
สิบหกตุลาแม่นสิบหกสิบหกตุลาเป็นสองหก
สิบหกตุลาเป็นสองหกมันออกหกสองเนาะ
จ้าแม่นละการวันที่หนึ่งตุลานี่ก็ชุดเต็มนี่ก็เข้าหกห้า
อืมเฮ็ด บ่
แม่นจ้ะหนึ่งตุลานั่นเข้าหกห้า
อ๋อ อ๋อเขาในชุดเต็ม
แม่นเขาในชุดเต็มแต่ว่าชุดตัดหนึ่งตุลาหนูบ่ได้ตัด
อ๋อหนึ่งตุลาบ่ได้ตัด อันนี้คือตัดแล้วแม่นบ่หกหนึ่งนี่กับเก้าสามอันใดมันสิมาเข้านี่
แม่นจ้ะ ส่วนมากของหนูมันมาบนแหมยังบ่ได้ลงล่างจักเทื่ออยู่
แม่นเก้าสามออกมันก็มาขึ้นบนแม่นบ่
แม่นค่ะถ้าว่าถ้าเก้าสามมาอาจจะขึ้นบนเพราะว่าเลขหนูมันนั่นส่วนมากขึ้นบนแต่สองงวดนั่นหกสองสองหกมันก็มาบนแหมฟันบนก็ขึ้นบนแหมแม่ป้า
อ๋อแต่ว่าหกหนึ่งได้เนาะบนเนาะ
แม่นจ้ะหกหนึ่งบน
บัดนี้ ตรงตำแหน่งเก้าสามล่างนี่มันเคยออกจักเที่ยบ่
ตำแหน่งเก้าสามล่างนี่ล่างยังบ่ได้เห็นมาเด้แม่ป้า
ที่เก้าสามเนี่ย
ล่างยังบ่ได้มาเด้ค่ะ
เอานั่นขอขอสุดเต็มลงคลิปแล้วบ่
อันล่องตะมือออกพุ่นละแม่ป้าอันนี้เพิ่งสุดสรุปเบิ่งหนึ่งหัน
บ่คนหลายบ่
สุดสรุป
คนเบิ่งหลายบ่
บ่คนก็บ่ค่อยเบิ่งเทื่อละเจ็ดแปดร้อยนึง
เอ้าคือเบิ่งน้อยแท้อ๋อเอาเพิ่นติดตามไว้ก็ไปเบิ่งช่องสุดใจพารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมลงตั้งแต่ต่องวดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะลงตั้งแต่ตัวงวดอันนี้มื้อนี้ก็หัวตะลงนี่ยังบ่ได้ปล่อยออกในสุดตัดนี่ตัดจากออกจากหกคู่
อ๋อ อ๋อมันมีสูตรใหญ่กับสูตรตัดแม่นบ่เอาเอาเต็มสูตรมาก่อนเอาเต็มสูตรมาก่อนตัวใดเดี๋ยวจะวงเอาบัดนี้
ค่ะ แม่นจ้ะ อันเป็นค่ะเต็มสูตรของหนูมันเป็นบนล่าง
บนล่างเนาะ
เป็นบนล่างวิ่งรูดเก้ากับหก
บนล่างวิ่งมันบ่หลุดแล้วอันเก้ากับหกบ่หกกับเก้าอ๋อหกกับเก้าโอเคหกกับเก้า
แม่นจ้ะเก้า ค่ะ ค่ะจับคู่ก็มีเจ็ด
หึตัวใด
มีเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดอ่ะ
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสอง
เก้าสอง
หลักหกก็มีหกหนึ่ง
หกหนึ่งเอามันหกตัวหนึ่งตัวนี้เนาะอ่ะ
ค่ะหกเก้า
หกเก้า
แล้วก็หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดอืมมันจังตัดเล่นเอาเนาะตัดเล่น
ค่ะ แม่น
ใช่ละหกโอ้หกหนึ่งตัดเล่นหกหนึ่งกับเก้าสามมันบ่
แม่นค่ะที่ตัดชุดออกมาแล้วนั่นตัดออกมาแล้วได้หกหนึ่งกับเก้าสาม
จับสามตัวตัวบัดนี้เนาะ
ค่ะจับสามตัวนู่นจับสามตัวนู่นให้สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งแม่ป้าว่ามันมันจะมีเก้าดิใส่เก้าหนึ่งได้บ่มันมาบ่
ได้กันค่ะเก้าหกหนึ่งก็ได้แต่ว่า
อืม
แต่ว่าที่มันมั่นใจก็ว่าหกหนึ่งอ่ะล่ะหนูว่า
อืมเก้าบางหันมันก็ยังมาหลักร้อยเนาะเก้าหกหนึ่ง อ้าว
ค่ะ
เก้าหกหนึ่ง อีกชุดหนึ่งฮะ หกหนึ่งคือตัวเด่นเนาะ ชุด
แม่นค่ะหกหนึ่งบน หกหนึ่งบนส่วนมากของหนูที่ว่าเฮ็ดตอนนั้นมามันจะเป็นบน
อืม
แต่ว่าก็เป็นก็เฮาก็ตัดเป็นบนล่างให้อยู่นะ
สาม อันนี้คือคัดแล้วเดือนสกาวก็ถูกนำหมื่นหนึ่งแม่นบ่พังหัน เนาะ
แม่นค่ะเดือนสกาวเพิ่นก็ฝากหนูนี่แหล้วก็ได้นำมื้อหนึ่ง
อืม อ๋อ หนึ่งหมื่นเพราะว่ามันถูกมาจากงวดแล้วถูกมาแต่งวดหกสอง บ่
ที่ว่าที่ว่าอันได้อีหลีหันที่ว่าหนูได้อีหลีนั่นบนล่างบนล่างนี่มาหางวดแล้วได้ไหมป้า
บ่ เอ้าคือบ่บอกแหน่คือบ่ให้ถูกนำแหน่บัดนี้สิมาเล่นมันสิถูกบ่โอ้ย
แม่นค่ะ
ซวยก็สิซวยนำอั่นแม่ป้านี่ล่ะ
ที่ว่าอั่นที่ว่าหนูได้มานี่หนูได้หางวดแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหลาย
อืมบ่ซื้อหลายบ่มีทุนหลายติ ป๊าดคันถูกปานนั้น
จ้าบ่มีทุนหลาย
ก็คือบ่แม่บ่ให้แม่ป้าซื้อเอาแหน่ แม่ป้าซื้อเอาแหน่ซื้อให้แหน่บ่ว่า
อัน หนูอะย้านแม่ป้าว่าเลขกันมันหลายโตเนาะมันหกคู่เนาะ
โอ๊ยมันบ่หลายเดะ
เราบ่กล้าเอาให้
อุ๊ยตั้งแต่แม่สว่างยังสิบคู่พู้นไปกลับอีกเป็นยี่สิบอันนี้กลับบ่ หึ
อันนี้ก็กลับนำค่ะ
อ๋อเพราะว่าหั้นให้สองหกมันออกหกสองเนาะ
ค่ะ
อืม เอาใครจะตามห้องสุดใจได้เร็วเนาะหลังออกแล้วก็เฮ็ดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะหลังออกแล้วเฮ็ดเลยแต่ว่าที่ว่าถือบนล่างนี่มันควบคู่กับเลขแม่ย่านำเลขธูปแม่ย่านั่นเข้ามาสองงวดแล้วนี่งวดที่สามหนูก็ไปเอามานั่นน่ะ
อ้าวๆตอนตอนไปเอาเลขจุดธูปพระอาจารย์ลินได้เก้าหนึ่งบ่มันมาออกอิหยังแม่ป้าซื้ออยู่ หึมาออก
เก้าหนึ่งมันมันออกเลขลาวบ่แม่นว่ะ
แม่นแม่น
ลาวลาวหรือฮานอยบ่ฮะ
ลาวหรือฮานอยฮานอยมื้อนั้นน่ะ อ้าวมาออกฮานอย
ฮานอยมันก็ออกกันแม่นอยู่ออกกันเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งน่ะ
แม่น ออกฮานอยออกฮานอยเบิ่งอยู่อ้าวเลขกิ๊บไปเอาได้ฮานอยตั่วนี่ว่าอยู่
ก็อัน
อืม
ได้มาสองงวดแล้วงวดหันก็ไปงวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็ได้เก้าสามห้าก็ออกเก้าห้า
อืม
งวดวันหนึ่งหันงวดอัน วันที่สิบหกหันก็ได้แปดศูนย์ศูนย์ก็ออกศูนย์ศูนย์
อืม บัดนี้งวดนี้ไปเอาได้เก้าหนึ่งบ่
อ่างวดนี้ งวดนี้ได้อัน ได้หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
เออมันมาเข้ากับเลขคำนวณพอดีเลยแม่ป่าก็เลยใส่ซะ
นี่ล่ะนี่ล่ะแม่ป้าก็ซื้อลอตเตอรี่หลายใบเดะ หนึ่งเก้านี่ซื้อของเลขของกิ๊บนี่ล่ะซื้อหลายใบอยู่หกใบ
อืม จ้ะ
หกใบหนึ่งเก้านะ ได้ซื้อ
นั่นล่ะเพราะว่ามันมันเข้ามาอยู่แต่ว่าอันอันเก่านั่นอันมันงวดวันที่หนึ่งหันบ่เห็น มันเข้ามานี่ที่ได้ว่าได้มานี่หางวดแล้วจ้ะ
อืม อืม โอเค โอเค
นี่ค่ะงวดที่หกนี่ละค่ะรุ่นเอา
เฮ็ดคลิป เอาเอา ตามได้ห้องสุดใจมีกลุ่มพร้อมเนาะ
ค่ะ
เข้ากลุ่มนี่ตามเบอร์โทรบ่หรือว่าลงอันไลน์ให้เพิ่น
แม่น แม่นค่ะตามเบอร์โทรค่ะ
ก็ คิว อาร์ code คัน คิว อาร์ code เราดึงบ่ได้เราบ่รู้ไผเป็นไผเนาะ แต่ว่า
แม่นค่ะเขาเบอร์โทรนี่มันจะเข้าง่ายกว่ากัน
อืม เบอร์โทรนี่เรารู้ว่าเป็นไผเราดึงเข้าก็ได้บ่ดึงก็ได้เนาะ โอเค
ค่ะ
ของแม่ป้าเพิ่นลง คิว อาร์ code ลางคนก็เข้าบ่เป็น พวกผู้เฒ่าผู้เฒ่าเข้าบ่เป็น
เออ
โอเค
แม่นจ้ะ
โอเค จะลงคลิปแค่นี้ละ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบใจหลายๆหวัดดีจ้ะ เอาท่านผู้ชมที่เพิ่นตัดมาแล้วก็คือตัวนี้ละ นี่ละตัดคัดแล้ว อ๋อถูกหนึ่งเจ๊แดงก็บ่แม่นซื้อไว้แล้วบ่ ซื้อแต่เก้าหนึ่งมั้งเก้าสามซื้อไว้แล้วเก้าสาม ตรงกับเลขปู่ กับเลขปู่อันธุดงค์พอดีเก้าสามนั่นนะ เอาท่านผู้ชม งวดก่อนเพิ่นบอกเจ๊แดงมาหกสองงวดนี้บอกเก้าสามค่ะ เอา ตรงกันพอดี เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน สุดใจพารวยช่องสุดใจพารวยตามได้ที่ช่องของเพิ่น เนาะ คันมันถูกล่ะอย่าลืมคันมันถูกตามนี้นะ ถ้าถูกตามนี้ท่านสามารถไป ได้เลยเพิ่นสิลงคลิปก่อนรีบหาสั่งจองลอตเตอรี่เจ๊แดงเพิ่นได้เลขตัวนี้มาเจ๊แดงก็ยังซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นเลย เนาะตอนนี้นะ ท่านผู้ชมโชคดี ครีมกับโปรอยู่ที่พันสองร้อยค่ะมื้อนี้พันสองร้อยเมื่อวานพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้วันเกิดน้องคำแพงแม่น้องคำแพง วันนี้มื้อนี้ก็คืนแล้วพันสอง อันนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบลดวันเดียวเนาะ หรือทักแอดมินเข้ามาแอดมินใจดีอาจจะให้ก็ได้ค่ะเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ